ผักกาดค่ะผักกาดหนามผักกาดหนามค่ะ นี่ผักกาดหนาม ไป ผักกาดหนามสวยๆค่ะ เอาไปนึ่งปลาค่ะไปนึ่งปลานึ่งแออ ไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือจะไปทานสดๆก็ได้นะเขาจะมีรสชาติขมๆนะคะผัก ผักกาดหนามค่ะจะมีรสชาติขมๆนะคะถ้าเราหักเข้าไปแล้วเขาจะมีเขาจะออกยางอย่างนี้นะคะ นี่จ้ายอดใหญ่ๆสวยๆงามๆเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปหากันต่อ บนนี้น่าจะมีนะคะเดี๋ยวเราย่องกันไป เรามา ชมธรรมชาติสวยๆไปด้วยกันเลยค่ะ เรามาย่องหาผักกาดน้ำค่ะผักกาดน้ำจะเอาไปนึ่ง นึ่งทานกับน้ำพริกนะคะนึ่งทานกับน้ำพริก แต่ตอนนี้รู้สึกว่า จะมองไม่เห็นค่ะจะมองไม่เห็น เดี๋ยวเราลงไปหาด้านล่างกันค่ะ และแล้วเราก็มาเจอกับผักกาดหนามนะคะ ที่เหลือจากน้องกวางรู้สึกว่ายอดจะแก่แล้วค่ะ แต่เราไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะเอาจุกๆดอกๆไปนะคะเอาจุกๆดอกๆไป นี่จ้า ตอนหน้าเหลืองๆเห็นไหมคะ ตอนหน้าเหลืองๆวันนี้พาทุกคนมาชมธรรมชาติเราไม่เอายาวนะคะเราเอาแค่นี้พอนะคะ เอาแค่ช่วงดอกๆเพราะว่าช่วงโคนเนี่ยเขาก็เริ่มแก่แล้วนะคะ แต่ถ้าตราบใดเราเอาไปนึ่งนะคะก็ทานได้ค่ะทานได้ นี่จ้า ผักกาดน้ำเขาจะมีหน้าตาและมีดอกเป็นอย่างนี้นะคะ ดอกเป็นสีเหลืองนะคะเป็นสีเหลืองเหมือนดอกเอ่อฟันสิงโตนะคะ มีนาเจอด้านหน้าอีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะต้นด้านหน้า วันนี้มาเรามาดุกป่ากันค่ะมาบุกป่ากันนะคะ นี่ค่ะ เอาก้านอ่อนๆไปนะคะ นี่อันนี้สวยค่ะอันนี้สวย ผักกาดน้ำนะคะเดี๋ยวจะลงให้เป็นภาษาเยอรมันนะคะ เอาไปศึกษาข้อมูลดูนะคะใครอยากทานผักป่า ผักที่ทานได้นะคะไม่ใช่ผักที่เราค้นพบมาเองนะคะเป็นผักที่ขึ้นตามตำราและในหนังสือเราสามารถค้นคว้าและหาทานได้นะคะ ไป เราไปต่อค่ะไปต่อ มีนาก็ยังเจออยู่ด้านหน้าอีกนะคะเราไปต่อค่ะ วันนี้เรามาลุยป่ากันนะคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้มีนา ใส่ กางเกงกันฝนมาค่ะอุ้ยนี่ ไม่เห็นค่ะไม่เห็นค่ะ นี่ตรงนี้ดอกสวยๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็น้องกวางเอาไปกินหมดแล้วค่ะจุกๆนี่ดอกหายหมดนะคะ เพราะมันมีรอยน้องกวางรอยเท้าน้องกวางอยู่ น้องกวางก็ไม่แย่งเรากินเหมือนกันนะคะ อืม เราแบ่งกันค่ะ เราแบ่งกัน นี่ตรงนี้ก็ยังมีเหลือให้เก็บค่ะ ตรงนี้ยังมีเหลือให้เก็บนะคะ เหลือจากน้องกวาง น้องกวางเอาจุกไปกินหมดแล้วค่ะ แปลว่าจุกอร่อยสำหรับน้องกวาง อ่ะ เราได้แค่นี้เราก็เอาแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็เยอะแยะเลยค่ะ ผักกาดน้ำนะคะ ผักกาดน้ำ ผักกาดน้ำนี่เราสามารถเก็บด้วยมือเปล่าได้นะคะ แต่ก็จะมีความรู้สึกว่าตำๆมือและระคายเคืองอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เวลาหักไปแล้วสังเกตนะคะ ด้านล่างจะมียางนะคะ เนาะ ถ้าเขามียางเราไปแช่น้ำนะคะ แล้วจะความขมเขาจะคายออกมานะคะ มันไม่ขมเยอะนะคะ ไม่ได้ขมถึงกับว่ายอดสะเดา หรือเขาเรียกว่าอะไร ยอดมะระนะคะ เวลาเอาไปนึ่งกับปลาอย่างเงี้ย จิ้มตำน้ำพริกอย่างเงี้ย อร่อยมากเลยนะคะ อามีนาก็ไปเจอด้านหน้ามีอีกนะคะ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะออกดอกเยอะแล้วนะคะ ตรงนี้ออกดอกเยอะแล้วเนาะ ปาค่ะ เราไม่เอานะคะ เพราะดอกเขาด้านในมันไม่อร่อยแล้วค่ะ ถ้าดอกเขาแก่ด้านในมันจะมีมีผงฟูๆอยู่ด้านในอย่างนี้นะคะ ถ้าไปลวกจิ้มมันก็จะไม่อร่อยนะคะ ปาเราจบคลิปก่อนค่ะ